จริงๆแล้วการที่เราไปบวชนะคะ ช่วงที่เราไปบวชเนี่ย นอกจากเราจะอยากสงบจิตสงบใจแล้ววันนี้เราก็ถือว่าเป็นการบวชให้แม่เนาะ เพราะว่าแม่เราก็เป็นมะเร็งและบั้นปลายสุดท้ายของชีวิตค่ะ ในวันที่เราไปบวชเนี่ยนะคะ 3 วัน 3 คืนเนี่ย ก็ได้อะไรกลับมามากมาย เป็นในเรื่องของการสงบจิตสงบใจนะคะ รวมไปถึงว่าเราอยากพ้นทุกข์นะคะ หลังจากที่ไปบวชเนี่ยกลับออกมาชีวิตก็ดีขึ้นนะคะ คือ นอกจากเราจะสบายใจได้อุทิศส่วนกุศลผลบุญให้แม่ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วอะเรารู้สึกว่าตั้งแต่กลับออกมา การที่เราทำงานอย่างเงี้ยมันก็ราบรื่นขึ้นนะคะ การหาเงินมันก็มีช่องทางอื่นๆที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆมันง่ายขึ้นนะคะ ลูกค้าอะไรต่างๆก็มีมากมายขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรามีสมาธิมากขึ้น มีจิตใจที่สงบมากขึ้น ไม่ฟุ้งซ่านนะคะ แต่ก่อนเราจะฟุ้งซ่านเรื่องความรักคิดมาก แต่ตั้งแต่ไปบวชกลับมาค่ะชีวิตดีขึ้นมากในทุกมิตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครถ้ามีเวลาว่างก็อยากให้ลองไปบวชดูที่วัดถ้ำเม่นดีจริงๆค่ะ ทีนี้ค่ะช่วงที่เราไปบวชเนี่ยนะคะ ตรงกับวันพระ คือนอกจากเราจะถือศีล8แล้วค่ะ ในส่วนของวัดเนี้ยเขาจะเป็นติดกับถ้ำนะคะ ติดกับเขาข้างบนเนี่ยจะเป็นเขา แล้วก็จะมีถ้ำนะคะ ขึ้นไปเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นไปแล้วจะไปไหว้กันง่ายๆนะคะ เราโชคดีมากค่ะ ประสบการณ์ของเราเลยวันนั้นคือ ตอนแรกเราอะกะจะไปสวดบทสวดมนต์บทไหว้พระมาลัยนะคะ ก็คือเป็นคัมภีร์ที่เขาเอาไว้สวดสำหรับคนที่เริ่มแต่งงานให้เป็นเขาเรียกว่า ประพฤติปฏิบัติมีศีล5ในการครองเรือนของคู่สามีภรรยาและการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเป็นบทสวดสมัยก่อนต้องเป็นพระเท่านั้นที่สวดได้ แต่ปัจจุบันนะคะก็เขาเรียกว่าบทเนี้ยมันโหยหวนแล้วก็สวดยากนะคะ ด้วยมีกาพย์โคลงคำฉันท์ต่างๆ ก็เลย ไม่ได้สวดกันในบุคคลธรรมดาค่ะ แต่ถ้าอยากหาสวดจะมีวัดที่นี่ที่เดียวนะคะ และ อย่างที่บอกว่าวันที่เราไปเนี่ยวันสุดท้ายวันที่3เนี่ยเราจะไปสวดมนต์บท คัมภีร์พระมาลัย แต่ปรากฏว่าจังหวะที่เราไปนะคะก็ไปเจอกลุ่มแม่ชีค่ะ เขาก็กำลังไหว้พระอยู่นะคะ ไหว้ด้านบนเนี่ยนะคะ ไหว้ถ้ำไหว้ฤาษีไหว้ปู่ต่างๆ เขาก็บอกอ่ะใครอยู่ข้างนอกมาเร็วเข้ามาสวดเข้ามาไหว้ด้วยกันนะคะ วันนี้เป็นวันพระ เราก็ตกใจแล้วก็ฮะเราแค่เดินผ่านกำลังจะเดินผ่านไปสวดมนต์อีกจุดหนึ่งแต่เขาเรียกแสดงว่าถึงวาระที่เราจะต้องเจอนะคะ การที่เราขึ้นไปเนี่ยแม่ชีนะคะ ก็จะพาไปเราก็ไม่รู้มาก่อนเลยนะ ว่าในที่ที่เราไปเนี่ยจะมีถ้ำเนี่ยรอบล้อมพระบรมธาตุด้วยกันนะคะ ถึง4จุดนะคะ ก็จะมีแต่ละถ้ำเนี่ยนะคะ ก็จะมีพ่อปู่ต่างๆนะคะ ก็จะมี พระปู่ฤาษีนะคะ มีพระแม่ต่างๆนะคะ เราก็ลืมชื่อจริงๆต้องขออภัย แล้วก็มีพระศิวะนะคะ พระพิฆเนศแต่ละจุดรอบถ้ำเนี่ยนะ เราต้องมุดถ้ำนะคะ ขึ้นเขาลงเขาอยู่อย่างเงี้ยประมาณ 4-5 รอบนะคะ แล้วก็ แม่ชีท่านที่ปฏิบัติมานานแล้ว ท่านก็บอกว่าถ้าเกิดข้ามไปอะนะคะ อีกฝั่งหนึ่งของเขาเนี่ยนะก็จะมีถ้ำที่เขาเรียกว่าเป็นเมืองลับแลด้วย เข้าไปแล้วออกไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากที่เราจะได้ไปถือศีลสวดมนต์ปฏิบัติธรรมยังถือว่าเรายังได้ไปไหว้นะคะ ได้ไปเห็นสิ่งลี้ลับต่างๆในธรรมชาตินะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดเราก็ ล้างห้องน้ำวัดนะคะ ก่อนที่เราจะลาสิกขาแล้วก็ ปล่อยสัตว์นะคะ ให้ทานนะคะ วันนี้ก็ครบจบอุดมสมบูรณ์มีความสุข ถ้าเป็นไม่ได้ใครอยากลองไปบวชก็อนุโมทนาบุญนะคะ อยากให้ลองไปปฏิบัติธรรมถือศีลกัน รับรองว่าจะได้อะไรดีๆกลับมาได้จิตใจสงบและมีเรื่องราวดีๆในชีวิตแน่นอนค่ะ